ตกหนักค่ะเพื่อนๆ โอ้ ฝนตกแรงมากเลยค่ะ ตกหนักนะคะเนี่ย โอ้ ดูนะคะเพื่อนๆ โอ้สวนจะท่วมไหมคะเนี่ย นะคะ เนี่ยค่ะโอ้ ฟ้าร้องแรงมากเลยค่ะ หลายปีนะคะ หลายปีที่แล้วท่วมสวนค่ะเพื่อนๆตรงนี้ท่วมหมดเลยค่ะ โอ้ฟ้าร้องแรงค่ะ ดูต้นไม้เราค่ะเพื่อนๆ โอ้เนี่ยค่ะโอ้ แรงมาก สำรวจสวนนิดนึงค่ะ ว่าจะท่วมไหมคะเนี่ย โอ้ ต้นผงชูรสค่ะเพื่อนๆกำลังงามนะคะ งามมากค่ะ โอ้ฟ้าร้อง ได้ยินไหมคะ ต้นผงชูรสค่ะเพื่อนๆใครจะเอาไปทำกับข้าว ก็มาเอาได้นะคะ เยอะมากค่ะ เต็มสวนเลยค่ะ เนี่ยงามงามค่ะเพื่อนๆงามมาก ฝนตกแรงนี้ต้นไม้ในสวนสวยนะคะเนี่ย โอ้เดี๋ยวไปดูต้นมะลินะคะ โอ้ มะลิมังกรนะคะ อุ้ยต้อยติ่งพิลินดูสิคะ เรามาดูยอดงาช้างค่ะ ต้นใบยะนางนะคะ นี่ต้นมะลิค่ะเพื่อนๆวันนี้บานดกมาก โอ้ ซูมสุดกล้องแล้ว โอเคค่ะ